คำศัพท์ในภาษาจีนฉายฉายอ่ามีสองความหมนะายเนาะความหมายที่หนึ่งก็คือว่าถ้าเขาจะวอาว่าอ่าห้าก็ความหมายก็คือไวเนาะตัวอย่างว่าห้าก็ตัวอย่างห้าก็แปดโมงแสดงว่ามันบนได้สายเกินไปเนาะหรือความหมายตัวที่สองก็คือแบบมันสายเกินไปนะตัวอย่างสิบโมงเหลห้าก็ตื่นนอนหรือว่าตื่นสวยสมัครได้สองอย่างทงางไวและสา,นะายเนาะซึ่งรายละเอียดน,นะครับไปเบ่งในวิดีโอนี้เนาะว่าสายแบบใด เขียนภาษาจีนสอนวิธีสร้างประโยคของใายใายเนาะมีสองข้อหมายเนาะจริงการใส่กันหลายๆความหมายเนาะแต่ว่าการคำว่าหมายก็หากโกฮากโกจะประมาณนี้เนาะตัวอย่าง现在才十点现在才十点นฮากโกสิบโมงอ่าบม่ได้บอกวสิบโมงเช้าสิบโมงแรงเนาะแปลว่าหากโกสิบโมงนั่นเองต่อไปหนี 怎么才来呢？你怎么才来呢？叫别人去下个嘛，行不？才来，别玩下个我才认识他不久，我才认识他不久，看一下我只老不轮认识好只不久，就到你只别玩轮那你喏。 我才不怕他呢！我才不怕他呢！快是不样老些呢，干嘛哇，快 <c oughs> 不样老多，干嘛呢？只有学习才有前途，只有学习才有前途。嗯，看吧，前途没样？还、嗯、能活，那你哇？吧、嗯？你得ต่คำเหียนเท่าน 只有他才会做。咒咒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 �咒�咒咒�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 �咒��咒��咒���咒���咒 ที่พูนันว่าโอเคสมารถว่า不好意思ั a i ming b 明白ขอภัยเคยหาก็เข้าใจเนอะรือเยาจะว่าขอโทษเคยหาก็เข้าใจเนาะหาเข้าใจพามาบอกเข้าใจอย่าง้วแต่เนอะ怎么做他才 m 欢我怎么 t 他

他才是真正的老板，他才是真正的老板。老汉结婚啊，里天快买吧。老妇人没结婚啊，得贴紧咯，就安尼样咯。我才看见你呢，我才看见你呢。快哈，我先叫你，快买吧，哈，给先干咯。 อยู่เพิ้งเธอไปงานอะไรนิดนึงเนาะแต่บริเห็นกันเนาะแต่หากว่าเห็นว <c oughs> ่าฉันไม่ฟังเขาเรื่องนี้เข้ามาคอยไม่ฟังความเราบ้านาะประมาณนี้ว่า <c> ฉ <oughs> ันเาสองัว่ายั เองนอใหเข้ากัมานี่สองนขอยหขากมานี้สอวันขอบคุณมากคขอคมาับอบคุณากัขากตัขุมาขอาขอบ่ากืมเกคะอยคากืมก,าากดรับขอกครัเป็นกำลังใจบน